ต้องใช้ชีวิตให้พอเพียงหาเสบียงไว้เพียงพอหมดลมหายใจยังเหลือเสบียงไว้สืบต่อให้บุตรหลาน สวัสดีครับผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะวันนี้มาพยากรณ์ดวงชะตากันท่านที่เกิดวันเสาร์วันที่หนึ่งกันยาถึงเก้ากันถึงเจ็ดกันยานะฮะที่หนึ่งกันยาถึงเจ็ดกันยาดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรใบแรกสามดาบนะใบที่สองอัศวินดาบใบที่สามราชินีเหรียญใบที่สี่นะครับราชินีไม้เท้านะฮะ ก็บ่งบอกว่าในในสัปดาห์นี้อาจจะปวดหัวนะสำหรับคนที่มีโรคใบที่สองที่สามนะถูกจับได้แน่นอนนะครับถูกจับได้แน่นอนนะครับและคำพูดจะเสียหายด้วยนะครับในสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันเสาร์นะการเงินนะครับจะมีคนหยิบยื่นช่วยเหลือการเงินการงานดีการเงินการงานและโชคลาภนะแต่ต้องระมัดระวังในศีลข้อสามนะครับรักสามเจ้าเราสามคนจะสร้างปัญหาให้ท่านนะครับใช้วาจาที่ ไม่ดีนะครับทำให้ ส่งผลเสียต่อหน้าที่และการงานและการเงินของท่านได้นะฮะ สุขภาพไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะครับมีแค่ความทุกข์เพราะฉะนั้นปล่อยวางให้มากที่สุดในสัปดาห์นี้พยายามนะครับอยู่กับคนรักตัวเองให้มากๆหรือบางดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์ยังไม่มีคู่ครองใครที่มาข้องเกี่ยวกับเราในสัปดาห์นี้จะทำให้เราเสียหายชื่อเสียงเพราะเขามีเจ้าของนะครับโชคลาภนะครับได้แน่ๆสามตัวนะครับคนที่เกิดวันเสาร์เด่นโชคลาภกับการงานการเงินนะฮะแต่ความรักนะครับในสัปดาห์นี้ไม่โอเคนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ